สวัสดีครับ ทองแดงแหลงกลางมาแล้วครับ ทองแดงพาเที่ยว วันนี้ทองแดงจะพาไปเที่ยวที่นี่เลยครับ ที่เกาะพิทักษ์นะครับ อยู่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรการเดินทางนะครับ วันนี้ทองแดงมาทางนี้เลยครับ ทางแยกสามไม้นะครับแล้วขับตรงเข้าไปเลย ไปถึงแยกบางน้ำจืดแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ ครับถนนสวยงาม ถนน ขับไปนะครับ สวยแล้วก็ทางด้านขวาเป็นริมทะเลสองเลยนะครับ สวยงามแน่ๆทองแดงขอรับรองครับ นอกจากถนนสวยแล้วก็นี่เลยเห็นไหมครับ บรรยากาศสบายๆท้องฟ้าก็สวยงาม ขับไม่ไกลครับ อีกพักหนึ่งแหละเห็นที่ไกลๆนั่นแหละครับเป็นภูเขาไกลๆกลางทะเลนั้นแหละครับ เกาะพิทักษ์ ก็ ขับยาวไปแล้วครับ ก็นิดหน่อยแป๊บเดียว ไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ ก็เดี๋ยวทองแดงวันนี้ทองแดงพาไปดูกัน ว่า เกาะพิทักษ์ไปยังไงมายังไงไปถึงไหน เชิญเพื่อนๆ ติดตามรับชมกับทองแดงได้เลยครับ ไปกันเลย
ว่ามันไม่น่าทึ่งอะไรเลย
คิดถึง ไม่รู้ไป
จำได้
ถึงเธอ
แต่มาเดินวนแล้วก็กลับไป
เอาไปถึงนู้นแล้วอ่ะ
ไปเกาะพิทักษ์ วันนี้เราจะข้ามไปเกาะนู่นเลย
ไม่มีใครซื้อขนมกินเลย เอาแค่ขนมกินเอาหาดิ
ดูนะ อ้าวรุ่งสุวรรณบ้านญาติออส
ที่เอา
<laughs>
ยังว่า
กี่บาท
เอาแล้ว20นี่ตาอยู่ อยากมาดูหมาตัวนี้น่ารัก ยาวจังเลย
เกาะพิทักษ์
น้ำไม่ได้เอามาเลย
เรือรับส่งบริการ
มีรถชีด้วยอยู่ไหนแล้วลูก
นี่
ถ้าค้างได้ดีเนี่ยแต่ขี้เกียจไม่ได้
ไปกลับวันละ50
200แย่
เกาะพิทักษ์นะครับตั้งอยู่บริเวณอ่าวท้องครกนะครับตำบลบางน้ำจืดอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรอยู่ในชายฝั่งทะเลอ่าวไทยนะครับห่างจากชายฝั่งประมาณ1 กิโล แต่เดิมเกาะพิทักษ์นะครับมีชื่อเรียกว่าเกาะผีทักษ์ ผีทักษ์นะครับไม่ใช่พิทักษ์เนื่องจากสมัยก่อนมีชาวประมงออกเรือหาปลามาถึงบริเวณเกาะพิทักษ์พอมองขึ้นไปบนฝั่งบนเกาะก็พบเงาคนนะครับกำลังกวักมือเรียก แต่พอเข้าไปใกล้ๆเกาะกลับไม่พบใครทำให้ชาวประมงพากันเรียกเกาะแห่งนี้ว่า เกาะผีทักษ์ จบจนเริ่มมีชาวบ้านขึ้นไปอาศัยอยู่บนเกาะ จึงมีการเปลี่ยนชื่อจาก เกาะผีทักษ์เป็นเกาะพิทักษ์เพื่อเป็นสิริมงคลครับ บรรยากาศบนเกาะนะครับก็มีโฮมสเตย์หลากหลายให้ท่านได้เลือกนะครับมีป้ายตั้งแต่ทางขึ้นเลยหรือใครจะติดต่อผ่านเว็บไซต์อะไรก็ได้ มีทุกอย่างครับก็ติดต่อมานอนกันได้ก็ โดยมากแล้วเป็นของชาวประมงที่นี่ทั้งนั้นแหละครับมีอาหารทะเลสดๆ กุ้งหอยปูปลา อยากกินอะไร confirm เขาได้นะครับ ที่นี่ธรรมชาติยังดีๆอยู่เลย ไปถึงก็มีที่เดินที่เที่ยวจุดชมวิว เยอะแยะแล้วครับวันนี้ทองแดงพาเพื่อนๆไปดูนู่นเลย ไปดูบนเกาะแล้วก็พาไปดูจุดชมวิว พาเพื่อนๆไปดูกันนะครับว่าจะผจญภัยกันขนาดไหน ไปชมกันเลยครับไปชมกันเลย
พี่ดาวทำไมถึงไม่ขึ้นไปโป๊ะนั่นได้
ถ้าเรือเข้าไม่ได้หรอ
ลงตรงปลายสะพานก็ได้ค่ะ เพราะตรงนี้เอาของลงมันเยอะไง
อ๋อ
ถ้าว่าไปเที่ยวหรือว่าไปใช้กับลงตรงปลายสะพานก็ได้ค่ะ
นี่อะหอย
แรง หลบเราไว้ไปเท้า หลังกุ้งยากหลงเล่แล้ว
หลังกุ้งยากอาบน้ำไหม เค็มๆมั่งมาพูดไป
ไปขึ้นเรือกัน เกาะพิทักษ์ เอาละครับหลังจากที่จอง โทรหาเรือแล้วเรือมารับแล้วนะครับ อย่าหาย
เพราะว่าสี่ห้าคนจะไปเที่ยว
นี่ครับนี่ครับ 4-5 คนอยู่นี่ครับ
จะไปเที่ยวอะ
ไปแล้วกลับครับใช่ใช่
ครับ
เดี๋ยวลูกลงถังไฟนู่นถังไฟนู่น พอดีเด็กอยากจะไปเที่ยวสักที
นี่ลงเลยครับ
เกาะพิทักษ์ไปลงไปกับตาลูก
ใช่ครับต้องเบรกไว้ก่อน
เลยจับมือจับมือลูกจับมือ
จับมือลุงตาไว้ โอเค อ่ะ ไป
ไปพักเลย
เดี๋ยว
ไม่
ลองคำนวณดูลอง
พักบ้านใครอ่ะ
ค่าใช้จ่ายค่าห้องซ้อมด้วย
ไป เอาลงมาลงมา เอาละครับเรากำลังจะไปเกาะพิทักษ์
ได้ครับได้ครับ ครับครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
ไปแล้วไปแล้วโอ้
แจ็คกับไปโลลูก
ไปแล้วครับเรือออกแล้ว มากับเรือ ไปแล้วเกาะพิทักษ์
ไปนั่งตรงนู้นนะตา
โน่นเลยโน่นเลย
ไปพ่อไป
โอ้
นั่งเลย ไม่เห็นอะไรเห็นแต่หัวเรือ
ไปแล้วลูกไปแล้วนั่งได้ไปเกาะตรงนั้นแหละไปตาม
อย่าล้ม
ไม่ล้มหรอก
โอ้ยล้ม ได้ อ้าวไปแล้ว
ไปลูกตาม
เรือ
กับป่าในก็โอ้โหไว้นะ ดูก็มา เรื่องตัวจับได้ครับ
อ้าว อ้าว
เดี๋ยวละบาทบาทต้องเข้าขึ้นแล้ว น้ำมันแรงแล้วในบ้าน
มา
ละบาทครับ
ลงอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ในบ้านร้านอาหารได้กันแล้ว
อ๋อ
อาหารตามสั่งต้มยำมั่งได้มั่ง ครับ อันนี้น้ำมันเข้าไม่ขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ที่สะพานครับ
ไปแล้ว
กินแล้วเค็มก็ไม่เค็มนี่ กินแล้วกินแล้วกินแล้ว ไม่เค็ม เนี่ยแม่เขาไม่เค็ม ไม่ได้เค็มมากินแล้วเค็มเขา ไม่ได้กินใหญ่ ครับครับผมครับได้ครับ
ลงรับถึงกี่โมงนะ ลงรับถึงกี่โมงก็
ฮะ
ว่าอยู่ได้ถึงกี่โมงนะครับ
6 โมงก็กลับได้
น่า
ครับ ชั่วโมง
ว่าจะเดินขึ้นเขานั้นตักคิดไม่รู้ทันเปล่า
ฮะ
ว่ามันขึ้นเขาวันตักคิดไม่รู้ทันเปล่า ปลาตัวเล็กเดินมันไม่ไกลมัน
ครับผมได้ครับ ไม่มีไม้ กลัวมันติดแถปูนแถปูนนั่นมันติด
อ๋อ
กี่แถ ครับผมเดี๋ยวเราไปเบอร์กี่แถเตรียมมันเตรียม โอ้ไม่ได้นะเดี๋ยวเราไปข้างนู้นข้างนี้หลืนโลหลืน หลืนอันตรายนี่นะ
เดี๋ยวรอก่อนรอตาทำกันลูก
เดี๋ยว
ไอ้อะไรกันก็
เอานี่เขานอนนี่เลย
ฮะ
เขานอนนี่ใช่ไหมนี่ที่จุดเขาเล่นเล่นกัน
ครับครับนะที่บ้านก็มีอยู่20 คนได้จ้ะ
อ๋อ
ครับ
เอาลูกไป
หลืนก็เอ๊ะวางลูกวาง
อึ๊บ
มันจะหลืนครับตามนี้มันจะหลืน แต่ว่าแห้งๆมันไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับ
เอามา เอาอึ๊บ
นั่นแหละ
รับลูกกัน
อ่านมาได้เหรอ
ไป
เดี๋ยวเจอกันนะคะลูก
ครับผม
ไปครับเดี๋ยวจ่ายสีเดียวลงหน้า
ครับผมครับได้เลยครับ
ซึ่งถ้าว่าไม่เจอลุงตรงนี้โทรเบอร์นั้นใช่ไหม
ครับครับเดี๋ยวผมนั่นแหละ
ครับครับ
มารับได้แล้ว
ครับ
ไอ้ไหนบอกยังไม่มา
นอนนี่ป่ะตัง
คอแลนคอแลนอันนี้ป่ะคอแลน คันลูก
โฮมสเตย์เต็มเลยตรงนู้นก็สนุกสนานกันใหญ่
แม่ถือตรงนี้ให้หน่อย
ถ่ายรูปเปล่า ได้ไหมลูก เอาเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วหันหน้ามา แม่ <laughs> ตังจะขึ้นกันโอเค เอาหันหน้ามาตังได้อยู่ หนึ่งสองสาม <laughs> แต่เขารีบไม่กลับเกิน
ร้านเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้
แกไปรับคนอีกเหรอ
ไม่รู้
เอาติดมาดีแล้ว
ไหนขึ้นเขาทางไหนครับ
ทางหลังโอ้เดี๋ยวอ้อมไปดูฝั่งนู้นไม่ต้องขึ้นก็ได้เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน
นั่นไงทางขึ้น
นี่เขาทำดีขึ้นเดี๋ยวนี้ ตอนพ่อมาไม่มีแบบนี้ที่ เกาะพิทักษ์ จุดเช็คอิน เอายืนนั่นเลยนะ เอายืนตรงนั้นยืนหันหน้ามานี่ เอายืนงั้นหันหน้ามานี่เอา
ดูคนแลน
หันหน้ามาหันหน้ามา
อุ้ย อะไรอ่ะป้ามังกร
โอ้เขาทำดีขึ้นดีขึ้นไม่ได้มาเป็น10 ปีเลย อ้าว ที่กินแหละมาถึง
นัดซื้อปลาเค็มให้แม่ด้วยนะ
อย่าซื้อนานไปเดี๋ยวเรือมารับ
แม่เอาปลาเค็ม
ไอเดินฝั่งโน้นไปตรงนี้เลยได้ใช่ไหมเนาะ
เดี๋ยวค่อยเอาขากลับก็ได้
ค่ะเดินขึ้นไปเลยค่ะ
ที่จะไปฝั่งโน้นไปเดินตรงนี้เลยใช่ไหม
เดินขึ้นไปที่ก็เจอแย่ค่ะ
ทำดีเนาะ
พี่เคยมาตั้งแต่ที่ปรับปีที่แล้วนู้น ตอนนี้พัฒนาไปเยอะ ไป
โอนไปแล้วนะครับ
ไป ไปมา
เนี่ยพี่แดงถ่ายด้วย นั่นน่ะปลา
ไปเดี๋ยวค่อยมาถ่ายอีกไป
จะเอาทุกอย่างอะไรแม่บอกให้พ่อถ่าย
ปลาย่างปลาย่าง นี่ปลาเด็ดเดียวกำลังพูดนี่
อาว่านค่ะ
เอาปลาว่านใช่ไหม ปลาหวานปลาหวาน เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนต้องเที่ยว ไปต้องเที่ยวนั่นนี่สนามฟุตบอลเด็กๆเด็กเกาะ นี่ครับ ทางไปที่ต่างๆโฮมสเตย์ด้านโน้น ฮะ ไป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  ไปโน่นไปตรงไปเลย ไปนู่น อันนี้ที่ว่าขึ้นเขาอัน จุดชมวิว
อันนี้ปิดการสั่นไว้นะพ่อ
เห็นป่ะ
เดินอ่ะ
เห็นป่ะ
อ้าวทำไมไม่ใส่กันสั่นวะทำไมไม่ใส่สั่นนะ
มามุมกล้องมันได้กว้าง
อ๋อ นี่ต้นกาอยู่ ตังอยู่ไหนวะเนี่ย
เออว่ะ พี่แล้วทำไมเม็ดมันไม่เหมือนต้นที่นู่นเลย
นี่แหละกาอยู่แหละ
อันนี้คือกายอยู่แต่ไอ้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะ
นี่แหละนี่ไง
แล้วทำไมมันไม่เป็นลูกใหญ่ล่ะ
อย่างมันอ่อนอยู่แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวพอลูกใหญ่ตรงนี้โตขึ้นนี่ตรงนี้โต
เออเออเออ
เหลือแต่เม็ดเล็ก
นี่ถามกี่
นี่เขาบอกน้ำเหลือน้อยนี่เขาไปซักผ้าของโน้นไง
อ๋อ
โอ้โหต้นม่วงไปบนนู้นนะ ได้มาสมใจยังตัง มาสมใจยังลูก แต่ว่าเขาว่าแคบกลับเขาวะ
ทำไม
ที่ต้องกลับไหม
มันออกดอกเหมือนมะม่วงเลยนะพี่แดง
เดี๋ยวเขาปิดไฟฟ้าไม่ให้ใช้
มันออกดอกเหมือนมะม่วง
มะม่วงหิมพานต์
เม็ดมันออกมาก่อนเหรอ
มะม่วงเยอะ นั่นเลยก็มาแบบนั้นเลยเดี๋ยวไอ้ท่านบนน่ะมันจะค่อยๆโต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 
อ๋อ
จนสุกไอ้ที่ นั่นมันก็เล็ก พ่อนึกว่าน่าเคยมาแล้ววะ
นะเคยมา
หินร้อยหาดทราย
พ่อไปทางไหน
ทางซ้ายถ้าทางขวาไปชมรอบเกาะ
เดี๋ยวก็
ไม่ทันแล้วชมรอบเกาะเอาไปใกล้ๆกัน นี่ทางเดินรอบเกาะนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเมื่อก่อนไม่ได้ทำขนาดนี้เมื่อก่อนไม่สบายอย่างนี้ เป็นไงมาแล้วครับเพื่อนๆให้ดูกันเต็มเต็ม เต็มหูเต็มตากันไปเลยอันนี้ EP 1นะครับเดี๋ยวเรายังมี EP ต่อไปอีกนะครับเพราะว่า EP เดียวไม่จบไหมครับนี่แหละครับนี่ตรงกลางเกาะนะครับเราเดินลัดเกาะไปเลยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ EP หน้าเราจะพาขึ้นจุดชมวิว ขึ้นบันไดไม่รู้กี่ร้อยขั้นแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมทองแดงแหลงกลางครับผมสวัสดีครับ